มาฟังคุณหนิงโหน่งก่อนกับเพลงผู้ชายในฝันครับ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันดีนาตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบคู่ให้ตั้งหลายคนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจและตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กะซีกะซิกน่ารักน่าตี เพี้ยนมาออดออซอ ทำสนอมากมี มันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอมุกหมับนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเทสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
แม่จะรอดูตอนแม่อย่างเดียวเลย
เจ๊มาร้องเพลงประกวดนะ นี่เจ๊เหมือนมาเล่นตลกหญิงอะ จังหวะแม่นี่เหมือนนางยักษ์เลยอะแม่
ตกใจและตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ชอบตั้งแต่ที่เสียบหูตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่น โอ้โหเน้นๆเลยอ่ะ
เสียบคู่ให้ตั้งหลายคนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที
เป็นคนอารมณ์ดีอ่ะอารมณ์ดีเป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะแล้วก็ที่มันแข็งแรงแข็งแรงโอ้โหจริงๆเลยมีกระโดดด้วยอ่ะเนาะ
ใช่ ไม่สนใจด้วยระดับเสียงจะเท่าไหนเดี๋ยวไมค์ออกห่างเดี๋ยวไมค์เข้าปากเดี๋ยวอะไรไม่สนใจเล่นสนใจเล่นไก่พวกนั้นก่อน entertain ก่อนอันดับแรก
แต่เพลงนี้มันก็ต้องอย่างเงี้ยเนาะเพลงผู้ชายในฝันก็ต้องเล่นให้สนุกแบบเนี้ย entertain อย่างเงี้ยค่ะสนุกดีโอ้โห